สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะและเราอยู่ในเกม Creature of Sonaria และวันนี้เราอยู่กับเจ้าหมูเด้งนะครับ therolachus นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า therolachus หรือน้องหมูเด้งกันดีกว่านะครับว่าจะน่าเล่นแค่ไหน แล้วก็มีความสามารถพิเศษมากแค่ไหนนั่นเองนะแต่พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Zerzis ด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของค่าสถานะของเจ้า therolachus นะครับผมหรือน้องหมูเด้งเนี่ยซึ่งเจ้า therolachus เนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะเป็นสัตว์กินพืชอย่างเดียวนะครับค่าพลังชีวิตของน้องอยู่ที่ 4,200 นะครับโจมตีอยู่ที่ 250 นะค่า stamina ที่ 100 นะเวลาในการเจริญเติบโตอยู่ที่ 20 นะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 4,000 ปอนด์นะความเร็วในการเคลื่อนที่การเดินอยู่ที่ 26 นะครับการวิ่งอยู่ที่ 78 นะครับถือว่าเชื่องช้าอยู่พอสมควรนะแต่ว่าถ้าวิ่งนี่คือสู้ได้เลยนะครับผมเอฟเฟกต์แฝงนะครับมี block beat 75% นะครับชาร์จพลังงานการโจมตีบาดเจ็บนะครับ 2.5 นะครับความสามารถในการใช้งานพิเศษนะครับลบล้างสถานะนะครับซุ่มโจมตีนะครับการโผแล้วก็การคว้านั่นเองนะครับสำหรับเจ้า therolachus นะครับผมซึ่งสีก็เพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะซึ่งตอนนี้ Zerzis จะปรับแต่งเป็นธีมน้องหมูเด้งนะครับผมนี่เป็นไงล่ะขนาดลำตัวของน้องก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหลบให้ดูเอามีตัวนะมีตัวเขาอะไรเราหรือเปล่าเขาจะทำอะไรเราหรือเปล่าไม่น่าจะทำอะไรนะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับผมไม่อยากให้โตเลยนะฮะ <laughs> ไม่อยากให้โตเลยนะครับ skill ติดตัวมี Fortify นะครับแล้วก็มี Ambush นะครับ Fortify น่าจะเป็นการลบล้างสถานะนั่นเองนะส่วน Ambush เนี่ยก็น่าจะเป็นทำให้วิ่งเร็วมากขึ้นนะฮะซึ่งน้องหมูเด้งของเราเนี่ยก็จะกินพืชผักเป็นอาหารนะฮะไปทดสอบเสียงร้องตอนเด็กกันดีกว่านะครับว่าเสียงร้องของน้องจะเป็นอย่างไรนะมาฟังเสียงร้องตอนเด็กของน้อง therolachus กันดีกว่านะครับเริ่มจากเสียง friendly ว้าว เสียง broadcast ว้าวเสียงเหมือนฮิปโปโปเตมัสเลยครับเสียง voice เอาเสียง voice สั้นมาก aggression เฮ้ย aggression เป็นเสียงนี่เหรอ ว้าว ไม่ธรรมดาเดี๋ยวต้องรอโตนะครับเราจะได้รู้ว่าเสียงร้องตอนโตเป็นแบบไหนนะ การเดินของน้องในการเดินปกติเนี่ยบอกเลยว่าเชื่องช้า พอสมควรนะ เรามาดูการวิ่งนะครับนี่ครับการวิ่งนี่คือปวดปาดเหมือนกันนะครับเนี่ย บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดนะฮะ การว่ายน้ำของน้องหมูเด้งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ว่ายน้ำได้ค่อนข้างที่จะไวนะ ขนาดที่เป็นสัตว์บกนะเนี่ยผมเร่ง speed การว่ายน้ำให้ดู เป็นไง เป็นไง โคตรไวนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยสำหรับน้องหมูเด้งเนี่ย เป็นไงล่ะ เอาเรื่องจัดเหมือนกันนะเราก็ว่ายน้ำไวเหมือนกันนะเนี่ยซึ่งตอนนี้เราก็หิวแล้วนะครับเราจะหาเบอร์รี่กินนะฮะน้องหมูเด้งนี่บอกเลยนะครับว่าเขากินค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะถ้าใครเลี้ยงไม่พอนี่ถือว่าลำบากเลยนะฮะ <laughs> ไม่อยากให้น้องโตเลยนะครับเนี่ย แล้วข้างบนเขามีศึกอะไรกันไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมไปดูกันดีกว่านะอู้ โคลาทอสครับกับตัวอะไรไม่รู้สู้กันนะกับปูหรือเปล่าโอ้โหกัดกันจุบจับจุบจับเลยนะเมื่อกี้ซึ่งตอนนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับเนื่องจากมีเกาะใหม่ที่เชื่อมเข้ามานะครับตรงนี้นะทำให้เราสามารถเดินทางข้ามมาพักผ่อนหรือหลบภัยที่ตรงนี้ได้นะครับนี่เกาะใหม่จะอยู่ตรงโซนนี้นะฮะนี่มีอาหารมีอะไรเพียบพร้อมนะฮะ และตรงนี้มีตัวเหมือนมีตัวนะมีแม็กมาสต้าครับตัวอะไรวะแม็กมาสต้าเนี่ย วาย น่ากลัวครับน่ากลัว <laughs> เราไม่รู้จักนะฮะ โอ้นั่นไงนั่นไง โอ้โหตัวขาวเมี่ยม แม็กมาสต้านะฮะ มันมาไล่เรามาไล่เรา เชื่อแล้ว ใช้พลังของหมูเด้งวิ่งครับผม เด้ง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  ไอ้นั่นบอกว่าโอ๊ยวิ่งไวจังวะโอ้เกือบตุยนะฮะ ไอ้แม็กมาสต้ามันห่วงที่นะฮะซึ่งตอนนี้เรายังไม่โตเพียงพอที่จะสู้กับมันได้นะครับ อุ้ยนั่นไง เฮ้ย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  เฮ้ย เอาเรื่องจังวะ ลองหน่อยดิ ว้าย กัดไม่โดนนะครับแต่ว่าสองตัวนั้นสู้กันเรียบร้อยแม็กมาสต้า เอาไอตัวนั้นมา ไอตัวนั้นมา เราก็ดำน้ำหนีสิครับ ฮัลโหล โอ้โห ไอ้นม สู้กับน้องหมูเด้งเหรอหมูเด้งก็หนีสิครับเอาแล้วโตแล้ว หมูเด้งโตแล้วนะครับเป็นไงเล่า ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนอ้าวขึ้นไปก่อนอ้าวนี่ไงไม่รู้ว่ะไม่รู้เฮ้ย นี่เป็นไง น้องหมูเด้งโตแล้วนะครับแม็กมาสต้าแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โทษฐานห้าว <laughs> ห้าวเกินนะครับซึ่งโซนนี้นี่สามารถเอาชีวิตรอดหรือว่าสามารถเป็นที่พักตัวได้ยาวๆเลยนะ เนี่ยมีเบอร์รี่ให้กินมีน้ำให้กินนะฮะแล้วก็เป็นโซนที่ไม่ค่อยมีใครจะมาเอา มีอยู่นะแต่ว่า เขาอยู่ที่อื่นกันนะครับ เขาไม่ค่อยอยู่ที่นี่กันนะเพราะว่าที่นี่มันเปล่าเปลี่ยวเกินไปนะฮะ แต่ด้วยความที่เราต้องฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่าเอ้ยรู้สึกว่า เมื่อน้องโตขั้น2แล้วเนี่ย น้องจะมีท่าแกร็บขึ้นมานะครับก็คือท่าคาบนั่นเองนะครับท่าคาบเหมือนฮิปโปเลยนะเอ้ยนั่นไงตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ตัวอะไรนะเพื่อน ขอลองแง้มสักทีได้ไหม ลองแง้มสักทีหนึ่งได้ไหม วายวิ่ง Fortify สวยงาม โอ้โห เกือบแตกนะครับผม แล้วผมก็ผ่านมาได้นะครับ เกือบแย่นะครับไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้นี่มันร้ายกาจจริงๆเลย แค่ไปทดสอบ damage นิดเดียวเองนะฮะเกือบดอง <laughs> อ๋อ ดัตก็คือ เฮ้ย มีเคนดิวมีเคนดิว มีเคนดิว มีเคนดิว โอ้โห ไอ้เชี่ย เกือบดองเกือบดองนะครับเกือบดอง เดี๋ยวผมต้องหาเบอร์รี่กินเพิ่มเติมก่อนสักหน่อยนะฮะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ น้องหมูเด้งของเรา ซึ่งตอนนี้น้องก็ได้โตมาเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วนะฮะ พลังชีวิตอยู่ที่ 2,400 นะ ความเสียหายที่ 148 นะครับ ค่า stamina ที่ 120 นะครับ มาไปดูโซนอื่นกันนะครับ รอการเติบโต เอาแล้วล่ะ พูดเหมือนตาเห็นนะครับ ตอนนี้น้องหมูเด้งก็เติบโตไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ นี่น้องหมูเด้งเติบโตแล้วนะ ทดสอบท่าคาบนะครับ นี่ฮะ คาบ แล้วก็กัดนะฮะไม่ทันนะ ตอนนี้อยู่โซนนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดนะฮะ <laughs> นี่เป็นยังไงล่ะ น้องหมูเด้งของเราก็เติบโตแล้วนะครับผม โอ้โห โอ้โหอย่างเอานะครับ สำหรับน้องหมูเด้ง รอบทิศทางจริง น้องหมูเด้งโคตรเท่นะฮะ ดูปากของเขาซะก่อนครับ ดูปากของเขา พร้อมงับเลยนะครับ พร้อมงับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงของน้องหมูเด้งตอนโตแล้วกันนะครับผม ว่าเสียงของน้องจะเป็นแบบไหนนะ เริ่มจากเสียง friendly ว้าว เสียง broadcast ว้าว เสียง voice อ้าว เสียง voice สั้นจัง เสียง voice ไปแล้ว เสียง aggression นะครับ ฟังดีๆ เจ็บโอ้โหเกาะนี้นี่โคตรดีนะเพื่อนๆคืออาหารค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะ เดี๋ยวผมดูค่าสถานะเบื้องต้นก่อนนะ ตอนนี้พลังชีวิต 3,600 นะ ค่าความเสียหาย 215 นะ ค่าพลังงานหรือ stamina อยู่ที่ 134 นะ regen 7.5 นะครับ ช่วงนี้มีดวงจันทร์สีเลือดนี่โคตรบ่อยนะเพื่อนๆ นั่นน่ะ โอ้โห ตัวนั้นมันลอยข้ามฝั่งไปแล้ว ช่วงดวงจันทร์สีเลือดนี่แหละครับ จะมีตัวใหญ่ๆ นี่คือกัดกันระนาวเลยนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ Blood Moon เนี่ยมันจะช่วยลด cooldown ในการกัดนะฮะ เนี่ย ดูดิ ดิ ดูหมูเด้ง หมูเด้งตาแดงหมดแล้วนะฮะ blood moon นี่คือสัตว์พวกนี้จะตาแดงก่ำเลยนะเพื่อนๆ โอเคครับก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้น้องหมูเด้งก็ได้มา showcase เป็นที่เรียบร้อยนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบใจน้องหมูเด้งไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ Zerzis ไปแล้ว แล้วพบกันใหม่น้องหมูเด้ง bye bye เยโด
Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. Loading up that battle, oh, the graphics so tight, ooh yeah, ooh yeah. Zerzis in the corner, game on, all night. Mission after mission, we be reaching new height. What's the score? Zerzis, tell us what's right. Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. 8-bit or 3D, man, don't matter to me. Ooh yeah, Zerzis got the lowdown on every RPG. Co-op to the showdown, gamers all agree. Zerzis, you're the master, you're the bee's knees.